เฮ้ยล่าสุดเว้ยภูมิธรรมบอกว่าพรรคร่วมส่งโผครม.หมดแล้วยกเว้นพลังประชารัฐ
อ้าว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าว
อะไรกันวะ
นะ
แล้วไหนไหนบอกว่าส่งไผ่ลิกบอกธรรมนัสบอกส่งไปแล้วไง
อืม
มีธรรมนัสมีอรรถกร
อัตกรมีนฤมล
มีนฤมล
อ่าแล้วมี
อ้าว ภูมิธรรมบอกว่ายกยกเว้นพลังประชารัฐไปตกลงให้ชัดเจนก่อนจะรวมกลุ่มหรือแย่งกลุ่มและให้ส่งวันนี้ วันนี้ภูมิธรรมค่ะเปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องรายชื่อรัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาลสัดส่วนพลังประชารัฐ
อืม
พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็รับโผรับโผมาคนเลยถามว่าคุณภูมิธรรมฮะ เพื่อไทยเนี่ยรับโผกลุ่มไหนฮะ แล้วตอนนี้เขาบอกว่าได้ได้รายชื่อมาเกือบหมดแล้วคุณภูมิธรรมบอกว่าใช่ เกือบหมดแล้วเหลือแต่พลังประชารัฐที่ไม่ชัดเจน ถามว่าจะยึดโผของพลเอกประวิตรหรือยึดโผของร้อยเอกธรรมนัส
อืม
ภูมิธรรมบอกว่าไปคุยกันเองให้ได้ข้อสรุปถ้าเขาสรุปกันเป็นก้อนจะได้จบถ้าไม่มีข้อสรุปก็ต้องมาดูว่าเป็นอย่างไรถามว่าตามกฎหมายพรรคการเมืองสามารถทำได้หรือเปล่าเพราะมีกฎหมายกำหนดอะไรไว้ไหมว่าการดำเนินการใดๆของพรรคมันต้องเป็นมติกรรมการบริหารพรรคสิภูมิธรรมบอกว่าเขายังเป็นพรรคร่วมกันอยู่ไหมล่ะถ้าเขายังเป็นเราต้องยึดตามมติกรรมการบริหารพรรค ถ้าเขาแตกขึ้นมามันต้องกลายเป็นกลุ่มการเมืองหรือพรรคการเมืองใหม่
อืม ใช่
ถามแต่ว่าธรรมนัสบอกว่าถ้าพลังประชารัฐไม่ขับออกก็อยู่กันไปแบบนี้ไอ้อยู่กันไปแบบนี้เข้าร่วมรัฐบาลได้ไหมตามกฎหมายพรรคการเมืองมันทำได้ไหมภูมิธรรมบอกว่าต้องไปดูรายละเอียดอย่างไรก็ตามต้องรีบเท่าที่ฟังวันนี้ต้องรีบจัดการให้ชัดเจนขอความชัดเจนด้วย ทีนี้ถามว่า เรื่องราวของพลังประชารัฐจะเอายังไงภูมิธรรมบอกมีคนกลางจากพลังประชารัฐโทรศัพท์มาคุย ผมก็บอกว่าให้ไปจัดการให้ชัดเจนเอาแบบไหนต้องให้สังคมรับรู้อย่าต่างคนต่างให้ข่าวว่าฝั่งนี้เรียบร้อยฝั่งนั้นเรียบร้อยเราไม่ไปแทรกแซงพลังประชารัฐอยู่ที่ว่าพลังประชารัฐจะจัดการอย่างไรและจะมาดูกันว่าจะร่วมกันอย่างไรเพื่อจัดตั้งรัฐบาลถามต่อว่าแล้วคนที่โทรมาหาภูมิธรรมเนี่ยมาจากฝั่งไหนคะ
อืม
ภูมิธรรมบอกว่าเป็นคนอยู่ตรงกลางที่อยู่ในพรรค และภูมิธรรมก็หัวเราะและย้ำว่าคนกลางกลางแต่อยู่ในพรรค ถามต่อว่าคนกลางที่โทรมาประสานที่สองฝั่งหรือเลือกข้างคะ ภูมิธรรมบอกว่าเขาไม่น่าจะเลือกข้างเขาอยากเห็นความชัดเจนก็ให้ไปจัดการก็แล้วกันทางเพื่อไทยไม่มีปัญหาอะไรถ้าหากเราต้องการความแต่เราเพียงต้องการความชัดเจนจากพลังประชารัฐคิดว่าคนที่จะร่วมมือทำงานกันได้จริงๆเนี่ย ต้องเป็นคนที่ทำงานร่วมกัน แล้วในระหว่างที่ทำงานร่วมกันไม่แทงกันข้างหลังหรือมามีปัญหาเอาแค่นี้แหละเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยรีบเดินหน้าทำงานได้ถามต่อไปว่ากระแสข่าวประชาธิปัตย์จะมาร่วมรัฐบาลด้วยใช่ไหมคะภูมิธรรมบอกไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ขอบอกว่าเรายังไปไม่ถึงขั้นนั้น
อืม
เรายังอยู่ตรงนี้ทั้งหมดที่จับมือร่วมกันยังจับมือกันตอนนี้เหลือเพียงพลังประชารัฐที่ยังไม่ชัดเจนต้องเอาให้ชัดเจนว่าคุณจะเป็นพรรคเดียวกันเราจะพอใจกับเงื่อนไขที่ยื่นมาไหมเราก็อยากให้มันชัดเจนถามย้ำว่าถ้าพรรคพลังประชารัฐไม่ชัดเจนประชาธิปัตย์เสียบได้ทันทีเลยใช่ไหมภูมิธรรมบอกว่าถ้าไม่ชัดเจนอาจจะไม่ได้ทั้งสองชุดหรืออาจจะได้ชุดใดชุดหนึ่งคือแปลว่าถ้าไม่ชัดเจนตัดพลังประชารัฐออก
ตัดทิ้งเลยอ่า
หรือตัดประชาธิปัตย์ออกด้วยหรือเอาประชาธิปัตย์เข้ามาถามต่อว่าต้องมีการกำหนดเส้นตายไหมภูมิธรรมบอกวันนี้ต้องเร่งแต่ไม่กำหนดว่าสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นแต่ต้องจบวันนี้ให้เร็วที่สุดวันนี้ถามว่ายืนยันได้ไหมว่าจะไม่เอาพลังประชารัฐถ้าแบ่งเป็นสองก๊กเข้าร่วมรัฐบาล ภูมิธรรมตอบว่าถ้าเป็นแบบนั้นเราอาจต้องไปอีกมิติหนึ่งละ เราต้องไปเลือกละถามว่าจะเลือกกลุ่มที่มีจำนวนสสเยอะกว่าใช่ไหมภูมิธรรมบอกขอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งแต่ยอมรับว่าได้คุยกับธรรมนัสถึงปัญหาภายในพลังประชารัฐบางส่วนภูมิธรรมยังพูดถึงว่ารายชื่อรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอ่ะมีปัญหาไหมบอกไม่มีปัญหาเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเพื่อไทยเรียบร้อยถามว่าภูมิธรรมเองได้อยู่กระทรวงเดิมไหมภูมิธรรมบอกผมไม่ใช่คนตัดสินว่าจะได้อยู่ตรงไหนจะได้เป็นหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยถามว่าชอบมหาดไทยหรือพาณิชย์มากกว่ากันล่ะภูมิธรรมบอกผมได้ทุกกระทรวงก่อนหยอดคำหวานว่าพาณิชย์ผมก็รักไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนถามตอบถามตอบกับภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ
ในส่วนของแกนนำพรรคเพื่อไทย รับโผของกลุ่มลุงป้อมหรือรับโผของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัส
เอ่อได้มาเกือบหมดแล้วนะครับ แต่ก็ของพลังประชารัฐยังไม่ชัดเจน
แล้วในส่วนของเพื่อไทยนี่จะเอากลุ่มลุงป้อมหรือกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสคะ
ก็ขณะนี้เราให้ทั้งหมดไปคุยกันเอง ให้จบแล้วว่าสรุปว่าไง ถ้าเขาสรุปกันมันเป็นก้อนเดียวก็จะได้จบ
แล้วถ้าเขา
แต่ถ้าเขาไม่มีก็ต้องมาดูว่ายังไง
ตามกฎหมายพรรคการเมืองนี่มันทำได้ไหมครับเพราะมันมีมาตราหนึ่งที่บอกว่าการจะดำเนินการใดๆมันต้องผ่านกกบหหรือมติของพรรค
ก็ก็อยู่ที่ว่าเขายังเป็นพรรคร่วมกันอยู่หรือเปล่า
แล้ว
ถ้าเขายังเป็นพรรคร่วมกันเราก็ต้องไปตามมติพรรคแต่ถ้าเขาเกิดแตกขึ้นมามันก็จะกลายเป็นพรรคเป็นกลุ่มการเมืองกับเป็นพรรคการเมือง
แต่แต่ร้อยเอกธรรมนัสก็อยู่กันไปแบบนี้ถ้าเขาไม่ขับแล้วมันจะทำได้หรือคะในแง่ของกฎหมายพรรคการเมือง
ก็ก็ต้องดูรายละเอียดนะครับ ดูว่าผลออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามก็ต้องรีบ คิดว่าได้เท่าที่ได้ฟังว่าวันนี้จะจะรีบจัดการให้ชัดเจน ก็คือขอความชัดเจนนะครับเมื่อคืนก็มีการโทรศัพท์มาคุยหลายเรื่องผมก็บอกว่าไปจัดการให้ชัดเจน ออกมาแบบไหนเอาให้สังคมรับรู้ไม่ไม่ต้องให้ข่าวต่างคนต่างให้ข่าว ว่าอันนี้เรียบร้อยนั้นเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าเราไม่เข้าไปแทรกแซงข้างในอยู่ที่ว่าจัดการยังไง แล้วเราก็จะมาดูว่าจะร่วมมือกันยังไง
คนที่โทรมา
สามารถจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่อย่างไร
คนที่โทรมาคุยนี่คือทั้งสองฝั่งใช่ไหมคะ
ไม่ครับคนกลางๆ
กลางๆที่เป็นผู้ประสานทั้งสองฝั่งนี่เหรอคะ
คนกลางๆที่อยู่ในพรรคก็โทรมา
อ๋อโทรมาเพื่อแล้วคนกลางๆคนนี้เขาประสานทั้งสองฝั่งหรือว่าเลือกข้างเขาที่เขาโทรมา
เอ่อเขาน่าจะไม่ได้เลือกข้างมั้ง
นะ
แต่เขาอยากเห็นให้มันเป็นชัดเจนผมก็บอกว่าไปจัดการแล้วกันเอ่อทางเราไม่มีปัญหาอะไรคือเราต้องการความชัดเจนคิดว่าคนที่จะร่วมมือกันในการทำงานได้จริงๆระหว่างที่ทำงานร่วมกันไม่มานั่งแทงกันข้างหลังหรือไม่มานั่งเอ่อมีปัญหานะครับเอาเท่านั้นแหละเพื่อต้องการให้รัฐบาลรีบเดินหน้าทำงานได้นะครับ
แล้วในกระแสข่าวที่ว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมด้วยเหรอคะ
ยังไม่ไปถึงขั้นนั้นครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ตรงนี้อยู่ว่าเอ่อทั้งหมดที่จับมือร่วมกันเนี่ยยังจับมือร่วมกันอยู่หรือเปล่าเหลือพรรคพลังประชารัฐที่ไม่ชัดเจนขนาดนี้ก็เอาให้ชัดเจนว่าจะยังเป็นพรรคเดียวกันหรือเปล่ายังจะยื่นอย่างไรแล้วเงื่อนไขที่ยื่นมาเนี่ยเราพอใจกับเงื่อนไขนั้นไหมเราก็จะเสนอให้ชัดเจนว่าจะเอาแบบ
ก็คือความหมายคือถ้าพลังประชารัฐไม่ชัดเจนประชาธิปัตย์ก็มาเสียบได้เลยใช่ไหมคะ
ผมบอกไปแล้วว่าถ้าไม่ชัดเจนอาจจะไม่ได้ทั้งสองชุดหรืออาจจะได้ชุดใดชุดหนึ่งก็ไปว่ากัน
เรามีเส้นตายให้เขาไหมครับพี่ท่านครับ
โอ้วันนี้ต้องเร่งแหละครับแต่ว่าไม่ไม่กำหนดว่าสี่โมงเย็นวันนั้นห้าโมงเย็นวันนี้ต้องเร่งนะครับ
ต้อง ต้องภายในวันนี้ต้องจบภายในวันนี้ใช่ไหมคะ
เอ่อ เร็วที่สุด
เร็วที่สุดคือภายในวันนี้
แต่แต่เรายืนยันว่าจะไม่เอาที่มันแบ่งเป็นสองก๊กก๊กลุงป้อมกับก๊กร้อยเอกธรรมนัสใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเราอาจจะต้องไปอีกมิตินึงคือต้องไปเลือก
เลือกคนที่เยอะกว่าหรือจากจำนวนสสเลยนะครับ
ก็เดี๋ยวไปขอดูรายละเอียดอีกทีครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
นะ
บอกว่าได้คุยกับพี่นี่คือพี่ได้ถามรายละเอียดไหม
ะ
เอ่อก็ถามบ้างบางส่วน
ครับ ส่วนส่วนเพื่อไทยนี่รายชื่อนิ่งครบครบหมดยังครับตอนนี้
เพื่อไทยไม่มีปัญหาแล้วครับเดี๋ยวรอทุกอย่างเรียบร้อยเพื่อไทยก็เรียบร้อย
แล้วในส่วนของปุ
นะ <laughs> ผมผมไม่ไม่ใช่คนตัดสินว่าจะอยู่ที่ตรงไหน
ตกลงชอบพาณิชย์หรือมหาดไทยมากกว่ากันคะ
จะได้เป็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ชอบพาณิชย์หรือมหาดไทยมากกว่ากันคะต่อหน้านักข่าวส่วนแรก